สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตนะครับถึงสถานการณ์นะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับรัสเซียนะครับก็ขู่ทางตะวันตกอยู่บ่อยนะว่าระวังนะครับถ้าเกิดความขัดแย้งโดยตรงระหว่างรัสเซียกับเนโต้เนี่ยมันจะเป็นสงครามโลกครั้งที่3นะแล้วจะเป็นสงครามนิวเคลียร์ด้วยมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับว่ารัสเซียมีการเตรียมการอย่างไรบ้างปูตินนะครับเพิ่มขีปนาวุธนิวเคลียร์ใหม่สู่คลังแสงของรัสเซียนะครับ Bulava ICBM ที่ยิงจากเรือดำน้ำอันตรายอย่างไร ปูตินนะครับเพิ่มขีปนาวุธขีดความสามารถนิวเคลียร์ใหม่สู่คลังแสงของทหารรัสเซีย ขีปนาวุธข้ามทวีปนะครับ Bulava ขณะนี้ได้ถูกวางเข้าสู่การประจำการขีปนาวุธนะครับ Bulava เป็นหนึ่งส่วนที่สำคัญของการสร้างความทันสมัยทางนิวเคลียร์ของรัสเซีย การเคลื่อนไหวขีปนาวุธนิวเคลียร์ครั้งใหญ่ของปูตินในวันแรกนะครับของประธานาธิบดีสมัยใหม่นะของเขา รัสเซียนะครับได้ถูกรายงานว่านะได้นำขีปนาวุธข้ามทวีป Bulava เข้าสู่การประจำการ การเพิ่มล่าสุดนะครับสู่คลังแสงนิวเคลียร์ของรัสเซียได้ถูกเปิดเผยในบรรดารายงานข่าวต่างๆในวันที่ 14 พฤษภาคม การนำมาใช้ของขีปนาวุธขีดความสามารถนิวเคลียร์ที่ถูกยิงจากเรือดำน้ำได้ถูกออกคำสั่งในวันที่ 7 พฤษภาคมรายงานต่างๆกล่าว 7 พฤษภาคมนะครับถูกสร้างเป็นเครื่องหมายวันแรกของ วาระการเข้าดำรงตำแหน่งใหม่ของประธานาธิบดีรัสเซียนะครับวลาดิเมียร์ปูติน Bulava ของรัสเซียนะประวัติอย่างย่อตามรายงานของรอยเตอร์ว่า มีพิสัย 8,300 กิโลเมตรบรรทุกนะครับได้สูงสุดนะถึง 10 MIRV นะครับหมายถึงว่าเป็นหลายพาหนะ นะที่สามารถกลับเข้ามาอีกครั้งนะสู่เป้าหมายอย่างอิสระ MIRV นะสามารถที่จะจัดส่งบรรดาหัวรบนิวเคลียร์ต่างๆไปสู่บรรดาเป้าหมายต่างๆที่แตกต่างกันได้พร้อมๆกัน ได้ถูกพัฒนาขึ้นนะครับภายใต้โปรแกรมที่ได้เริ่มต้นขึ้นในทศวรรษ 1990 ถูกออกแบบที่จะใช้บนบรรดาเรือดำน้ำชั้นโบรีของรัสเซีย ในเดือนพฤศจิกายนนะครับปี 2023 ได้ประสบความสำเร็จถูกยิงทดสอบโดยเรือดำน้ำชั้นโบรีลำหนึ่ง ได้ถูกยิงนะครับจากตำแหน่งใต้น้ำ ในทะเลขาวห่างไปทางตอนเหนือนะครับของรัสเซีย ตกกระทบนะเป้าหมายหนึ่งที่ห่างออกไปหลายพันกิโลเมตรบนคาบสมุทรคามชัตกากองเรือแปซิฟิกเหนือของรัสเซียนะครับมีเรือดำน้ำชั้นโบรี 7 ลำ เรือดำน้ำชั้นโบรีแต่ละลำนะครับบรรทุกขีปนาวุธ Bulava 16 ลูก การนำมาใช้ของ Bulava ขีดความสามารถนะนิวเคลียร์มาหลายวันนะครับภายหลังการเคลื่อนไหวซ้อมรบนิวเคลียร์ของรัสเซีย มอสโกนะครับในไม่นานมานี้ได้ประกาศการซ้อมรบทางการทหารที่เกี่ยวโยงกับอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี ในวันที่ 6 พฤษภาคมนะครับมอสโกได้กล่าวว่าพวกเขาอาจจะฝึกซ้อมการใช้ของอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธีต่างๆ สิ่งนี้นะครับได้ถูกรายงานเป็นครั้งแรกที่รัสเซียได้ประกาศการซ้อมรบด้วยอาวุธนิวเคลียร์เชิงยุทธวิธี ในอดีตที่ผ่านมานะครับ รัสเซียได้ประกาศการซ้อมรบทางการทหารด้วยอาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์เท่านั้น อาวุธนิวเคลียร์ทางยุทธศาสตร์นะสามารถที่จะทำลายบรรดาเมืองต่างๆได้ ส่วนอาวุธนิวเคลียร์นะเชิงยุทธวิธีมีขนาดเล็กกว่านะมีความหมายสำหรับการใช้ในสมรภูมิรบนะครับ เพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นการอัปเดตสถานการณ์การเตรียมความพร้อมนะครับ ถ้าเกิดความขัดแย้งกับเนโต้ขึ้นมานะแล้วเกิดสงครามนิวเคลียร์เนี่ย รัสเซียก็ได้นะทำการบรรจุนะครับอาวุธนิวเคลียร์ใหม่นั่นก็คือว่า Bulava ICBM นะครับที่ยิงจากเรือดำน้ำเนี่ยนะเข้าสู่การประจำการเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งมันถูกทดสอบนะประสบความสำเร็จมาแล้วนะแล้วมันติดอยู่ในเรือดำน้ำนะครับแต่ละลำเนี่ย16 ลูกนะซึ่งกองเรือแปซิฟิกเหนือของรัสเซียมีเรือดำน้ำชั้นโบลีนอยู่ 7 ลำก็ลองคูณดูนะครับก็ประมาณ112นะประมาณ112 ลูกนะครับโอ้โหถ้าถูกปล่อยออกมาแล้วมันหัวรบของมันเนี่ยนะที่เรียกว่า MIRV เนี่ยนะเวลามันยิงนะพ้นออกไปนอกบรรยากาศพอมันกลับเข้ามาใหม่นะมันก็แตกออกเป็นนะหัวรบย่อยๆนะซึ่งเป็นอิสระต่อกันในการโจมตีเป้าหมายที่ตั้งไว้นั่นเองนะอันนี้คือความอันตรายนะครับถ้าความขัดแย้งระหว่างรัสเซียนะกับเนโตเกิดขึ้นเนี่ย และอาวุธนิวเคลียร์มันมาเนี่ยอาวุธนิวเคลียร์ของรัสเซียนะครับนะก็มีความน่ากลัวทีเดียวนะครับเจ้า Bulava ICBM นะครับขีปนาวุธข้ามทวีปนะที่ยิงจากเรือดำน้ำนะครับอันนี้คือข้อมูลที่มาอัปเดตกันนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ